Armitage the Third ปริศนามนุษย์หุ่นรุ่นที่สาม
บ้าเอ้ย
เสนอตอนเนื้อจริงกับหินแกร่ง
ไอ้ปีศาจเอ้ย ได้โปรดนะคะอย่าฆ่าฉันเลย ไม่ได้มีฉันแค่คนเดียวสักหน่อย อย่าฆ่าฉันเลย อะไรนะอย่า
อ่าโอ้ย อะ อะ โอ้โห โอ้โห ดูมันทารุณ
เหยื่อที่ถูกฆ่าชื่อลาวิเนียวอชเล่อายุ ยี่สิบสี่ ปี อาชีพเป็นแดนเซอร์ และเป็นแบบรุ่นที่สาม
อืม มีหุ่นยนต์กี่ตัวกันแน่เนี่ยพบแต่ที่กลายเป็นศพเหมือนหมาข้างถนนทั้งนั้น
นักสืบซิลิบัส ได้ยินไหมซิลิบัส
อ๋อครับผม
คุณช่วยรายงานเรื่องเจ้าฆาตกรหุ่นยนต์เรเน่แดนคราวหน่อยสิ
ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลชิโนล่าครับ เขาถูกส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพราะอาการสาหัสร่างกายไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบแต่เพื่อความปลอดภัยผมให้ตำรวจเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
โรงพยาบาลตำรวจเหรอเขามีเพื่อนร่วมแก๊งหรือเปล่าล่ะ
<laughs> ทำอย่างกระสอบปากคำได้เนี่ยแม่คุณเล่นสปางตายก็อยากช่วยเธอลงมือจริงๆนี่นะ
เอ็ดดี้ขอทีหุบปากนะ
<laughs> ครับ
สงสัยจังว่าเธอหายไปไหน ทำไมพวกรุ่นที่สามถึงมีแต่ผู้หญิงนะ โลเวลคุณมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
แกมันสัตว์ประหลาด
ใช่ ฉันมันสัตว์ประหลาด ฉันเป็นสัตว์ประหลาดที่สังคมนี้สร้างขึ้นมา ฉันเป็นแค่แพะรับบาปที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวทำให้เกิดปัญหาสังคม ถ้ามนุษย์ไม่ต้องการฉัน แล้วสร้างฉันขึ้นมาทำไม
หุ่นที่ถูกฆ่าห้าตัวแรกถูกผลิตอย่างผิดกฎหมายแต่ว่าทางแลบของเราไม่มีเครื่องมือพอจะตรวจสอบได้เลย ต้องส่งให้บริษัทคอนเซปชั่นวิเคราะห์แทนซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เราหวังว่าเขาคงจะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับที่มาของรุ่นที่สามกับเราได้นะครับ
แต่เขาก็ไม่เคยส่งผลการตรวจสอบขั้นต้นมาให้เรา
เขาบอกแต่ว่ายังสรุปไม่ได้ครับ
อืม ผมคิดว่าคุณน่าจะชันสูตรศพที่หกนี่เอง
ครับผม
อ้อซิริวัสผมอยากจะพูดอะไรกับคุณสักหน่อยตามผมมาที่ห้องทำงานด้วย
ครับผม
อามิเทสมีใบอนุญาตพิเศษเกรด เอ นะ
ผมทราบครับ
แต่เธอกลับเลือกที่จะเป็นตำรวจแถมเก่งมากซะด้วยคุณรู้ใช่ไหมว่าผมหมายถึงอะไร
ครับ
เธอหายไปเนะเพราะคุณนะรอส
คุณอยากถามผมเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ถามอะไรฮะผมพร้อมนะ
รอส มันไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รู้ไม่เห็นอะไรผมก็ไม่ว่าอะไร ผมไม่ใช่เชอร์ล็อกโฮมนะผมเพียงแต่เชื่อในสัญชาตญาณของผมเท่านั้นเอง ผมสังหรณ์ว่าอามิเทจมีบางอย่างเกี่ยวพันกับฆาตกรที่ฆ่าพวกรุ่นที่สาม <laughs> มันคงสนุกพิลึกนะถ้ามีข่าวรั่วไปว่าตำรวจเป็นหุ่นเลียนแบบมนุษย์คงกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ขอให้เก็บเป็นความลับระหว่างคุณกับผมนะ
อมิเทนเนี่ยต้องเรียกว่าสุดยอดต่างหากแล้ว ฝนตกเนี่ยมันให้ความรู้สึกมันอยู่ในขุมนรกเลย หืม ส่งข้อความ เฮ้ยเธอเรียกเธออยู่ไหน ปลอดภัยหรือเปล่า คู่หูเธอเป็นห่วงมากเลยนะ ผู้กองนี่ไม่โง่เลยเขาสงสัยว่าเธอเป็นรุ่นที่สาม รู้สึกว่าแดนเคลาจะทำงานร่วมกับใครอยู่นะ รุ่นที่สามยังถูกฆ่าเรื่อยๆ กลับมาเถอะ Armitage อย่าให้ความขมขื่นทำลายตัวเธอเองเลย รู้สึกว่าแดนเคลาจะทำงานร่วมกับใครอยู่นะ รุ่นที่สามยังถูกฆ่าเรื่อยๆ กลับมาเถอะ Armitage อย่าให้ความขมขื่นทำลายตัวเธอเองเลย
อ๋อฮะ โอ้โหสวย หวัดดีตอนเย็นคุณผู้หญิง เนี่ยออกมาเดินเล่นเลยจ๊ะ ไม่ควรเลยนะจ๊ะที่เปลี่ยวแบบนี้ ขอตังค์สักสิบเหรียญมาซื้อเหล้ากินหน่อยสิน้องสาวมีเปล่าสิบเหรียญเยอะ
<laughs> ทำตัวว่าง่ายๆนะน้อง นี่เห็นไหมอะไร
บางทีพวกนายคงรู้จักนักเขียนที่อยู่แถวนี้นะ นักแต่งหนังสือนะ
เออ เออ
นักเขียนเหรอพี่ก็เคยเป็นนักเขียนแถมเก่งซะด้วยพวกหนังสืออย่างว่าของผู้ใหญ่หนังสือปกขาวไงล่ะน้อง
ใช่
แซะเลยพี่
ดูซิว่าใต้เสื้อมีอะไรบ้างโอ้โห
ใช่โอ้โห
ว้าว
เยอะ โอ้
<laughs>
ยมีปืนอย่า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 เข้ามานะอย่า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 กลัว
โอเค โอ้โห
จืดแล้วไม่พกทำไมแล้ว
โอ้ ย
เออ เออแบบว่าล้อเล่นเฉยๆอย่าเข้ามานะ
รอฉันด้วย
อุ้ยไม่เอาแล้วจ้าโอ้ยพวกโอ้ยโอ้ย
วิ่งหนีทำไมล่ะ มาดิ อืมฉันนึกว่าแกอยากจะเล่นเกมซะอีกนะ หืม
เออ เออขอโทษผมขอโทษ
ดีมาก
คุณไม่รู้ว่าผมเสียใจแค่ไหน
ฉันชอบคนช่างประจบนะ เอาละ จะตอบคำถามฉันไหม
ตอบจ้ะตอบทุกอย่างทุกคำถามถามมาเลยยื นี่นะ
ฮะ โอ้ แน่รู้สึกดีจังเลย ตาแกบ้างละ
อย่าอย่าอย่ามันบ้าอย่ามันเป็นสัตว์ประหลาด นายมีนัดที่บริษัทคอนเซปชั่นนะ
ได้
ถามหาคุณอเลนเขารับผิดชอบเรื่องนี้
ตกลง จะไปเดี๋ยวนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมเช็คนี่ให้ด้วยนะ
หืม
ฉันเป็นคนเจอบันทึกการโต้ตอบจดหมายที่อมิเทจเขียนเอาไว้ก่อนที่จะหายตัวไป
นั่นหมายความว่ายังไงเอ็ดดี้
นี่ไง
รู้ไหมว่าติดต่อใคร
ก็ยังบอกไม่ได้มันเป็นภาษาจักรกลนะจะต้องลองแปลภาษาดูก่อน
อ๋อมันเป็นรหัสใช่ไหม
เอาหน้าพอหนุ่มปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองเชื่อมือเถอะนะฉันจะถอดรหัสออกมาเอง
อืมโอเค
คุณคือนักสืบซิลิบัสจาก เอ็ม พี ดี ใช่ไหมครับ
อืมขอบคุณมากที่ให้ผมพบวันนี้นะครับ
ผมยูจีนอเลนรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์เชิญนั่งตามสบายนะครับ
ขอบคุณ ผมมาที่นี่เพื่อขอผลตรวจสอบรุ่นที่สามที่ทางเราได้ส่งให้บริษัทคุณวิเคราะห์นะครับ
อ๋อครับคือเรากำลังทำอยู่นะรูปแบบของรุ่นนี้ลักษณะพิเศษมากแตกต่างจากแบบที่เรามี เลยต้องใช้เวลามากสักหน่อย อาจจะทำให้ล่าช้าไปบ้างนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับเออแต่ว่า เออคือเออทางเราต้องการให้บริษัทของคุณเออสินค้า Android ของคุณเป็นที่ต้องการมากใช่ไหมครับ
ครับเรากระตุ้นความต้องการของมนุษย์เพื่ออะไรล่ะ คุณเคยรู้ปรัชญาของเราไหมคุณนักสืบ
อ๋อหุ่นยนต์สำหรับครอบครัว เป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมมากตอนนี้ ผมว่าคุณพยายามสร้างมาตรฐานใหม่เพื่อเป็นผู้นำในตลาดเพื่อทำกำไรใช่ไหมครับ
คุณคิดว่าเราผลิตรุ่นที่สามนะสิ
มันเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นเองนะครับเออคือเออผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาซากุระนักประดิษฐ์ในบริษัทของคุณเนี่ย
อาซากุระเหรอ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะครับ
ไม่อยู่ หมายความว่ายังไงครับ
เขาลาออกไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาออกก่อนที่ผมจะมาทำงานที่บริษัทนี้สิหลายปีแล้ว
ผมเข้าใจแล้ว
คุณจะเช็คจากข้อมูลพนักงานของเราก็ได้นะเชิญตามสบายเลยคุณนักสืบ
ถ้างั้นเธอก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของหุ่นยนต์สำหรับครอบครัว
หุ่นยนต์มีเพื่อช่วยให้ความฝันของมนุษย์เป็นจริง
หุ่นยนต์ทำได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ ยกเว้นการสืบพันธุ์
คุณนักสืบ แล้วพบกันใหม่นะครับ
ขับรถดีๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเสียเวลา
ไม่เป็นไรละค่ะ กรุณาขับรถดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
ความคิดฝันของมนุษย์ เสียงของหล่อนคล้ายแม่เราเจ้า ให้ก๊อปปี้รหัสบุคคลมาสิ
กรุณาใส่ password ด้วยค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ค้นหาเรื่องของรุ่นที่สาม
ไม่มีข้อมูลค่ะ
ค้นหาเรื่องของอาซากุระด้วย
ข้อมูลถูกล็อกอยู่ค่ะ
ปิดเครื่องได้ คอนเซปชั่นต้องปิดบังอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ
โอ้ยพระเจ้า นี่ศพที่เจ็ดแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกคลื่นไส้จังเลย
ใครเป็นฆาตกร กรณีนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคน
เรเน่แดนคราวส์กับอมิเทจใช่ไหม
คุณหมายความว่ายังไง
ผมรู้ว่ามันออกจะเกินไปนะที่คิดว่าอมิเทจเป็นคนฆ่า แต่เธอเคยบอกผมไว้อะเธอมักจะวิสามัญหุ่นที่ก่ออาชญากรรมให้ตายเร็ว เพราะสงสาร แต่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมฉันจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นแหละจนกว่างานจะเสร็จ ฉันยังมีงานต้องเขียนต่อให้เสร็จอีก แล้วเอาไว้ ฉันจะโทรหาที่หลังก็แล้วกัน เริ่มงานเขียนต่อ เรื่องที่ค้างไว้ ยังไม่มีชื่อ บทที่สองย่อหน้าที่ห้า เธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกในขุมนรกได้ยังไงกัน เธอผู้สดใสและบริสุทธิ์ เธอไม่เคยหวาดระแวงผู้ชายคนนั้นเลย ชายคนที่มาจากลูลุย ผู้ชายที่เหี้ยมโหด และเลือดเย็น สงครามที่เธอได้ร่วมต่อสู้กับเหล่าเทพมันจบลงแล้ว วิญญาณของเธอได้พักผ่อนสักที ชั่วนิรันดร์เธอยิ้ม ความรู้สึกที่สงบเริ่มแผ่ซ่าน นั่นใคร คุณเป็นใครน่ะ Armitage หรือเปล่า คุณคือคนที่ติดต่อฉันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ แกหลอกฉัน แกหลอกฉัน แก
Armitage กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วอย่างนั้น
ก็หลักฐานมันมัดตัวนี่นะเพราะเหยื่อเอ่ยชื่อเธอไว้ก่อนตายทั้งกรมช็อกมากเลยแต่รู้สึกผู้กองจะสงสัยเธอมานานแล้วนะ แถมหมายจับก็ออกมาแล้วติดประกาศไปทั่วเลยล่ะ
ไอ้คนเจ้าเล่ห์ เช็คข้อความ เปิดแฟ้มบันทึกของ Armitage เปิดได้
ผมชื่อพลูโต ผมส่งข้อความโดยใช้รหัส ไอ ดี ของคุณ Armitage ผมเป็นรุ่นที่สามเหมือนกับคุณแล้วก็คนอื่นๆที่ผมมีรายชื่อเก็บไว้ พวกเรากำลังตกอยู่ใน
ไม่ชื่อพลูโตเหรอ เฮ้คริส
พวกเรากำลังอยู่ในอันตรายคุณฟังให้ดีนะ
ช่วยหาต้นตอของข้อความนี้หน่อยสิ
ได้ครับ
บ้า ฮะเอ๊ะ เดี๋ยว ฮ่าใช่นี่ฮะชัดเลยใช่แล้ว เอาล่ะที่รักออกมาเลยออกมาเลยออกมาออกมา
รายชื่อทั้งหมดของรุ่นที่สองจากพลูโต
พลูโตชื่อชื่อดาวเนี่ยเอ๊ะมัน อ๋อ มันเป็นเกมอย่างนี้นี่เองเจ๋งมาก ผู้กองครับทางนี้หน่อยครับ
อืมรอแป๊บนึงนะ คุณแน่ใจนะ
ครับผมผมแน่ใจครับผมส่งชิ้นส่วนศพไปให้บริษัทคอนเซปชั่นตรวจแล้วครับตอนนี้
มันเป็นไปได้ยังไงตามหลักแล้วพวกมันทำอย่างนี้ได้เหรอ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับในเมื่อโครงสร้างร่างกายเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง
ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นนะ ติดต่อร้อยสี่
ครับผม
เดบัตพูด คุณเป็นคนออกหมายจับไอมีเทสอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่มีทางเลือกนะรอส ประเด็นสำคัญก็คือเอ็ดดี้เจาะข้อมูลหารายชื่อพวกรุ่นที่สามได้แล้ว
เป็นข้อมูลที่พลูโตส่งมาสิ
คุณรู้ได้ยังไง
ผมแอบค้นก็เลยเจอข้อมูล แกเป็นความลับระหว่างคุณกับผมนะแล้วผมจะติดต่อกลับไปอีกที
เดี๋ยวก่อนมีอีกอย่างนะ เรารู้แล้วว่าทำไมรุ่นที่สามถึงมีแต่ผู้หญิง
ทำไม
ลาวิเนียวอลเลตั้งท้อง
ฮะตั้งท้องเหรอ นี่แอนดรอยสืบพันธุ์ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่เองคือจุดประสงค์ของการสร้างรุ่นที่สาม
เฮ้สวัสดีเฮ้เคลลี่เสาร์นี้ไปดูหนังด้วยกันมา
สตีเวนชอบแคลรี่
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
อ้าวว่าไงนะทำไมมีคนแปลกๆเข้ามาทุกวันเลยนะเนี่ย
น่ากลัวทำอะไรที่นั่นไม่รู้กันเนาะ สวัสดีครับ
ส
สวัสดีจ้ะ อืมเอาละจ้ะเข้าข้างในได้แล้วนะจ๊ะทุกคนเร็วเข้าสิกำลังจะเริ่มเรียนแล้วนะจ๊ะ
เอ๊ะอภิเทศ
เมื่อก่อนนะฉันชอบมาที่สนามเด็กเล่นตอนหลังเลิกเรียนมาก แถมเป็นเด็กที่ออกจะซุ่มซ่ามอีกด้วยนะ ฉันมักจะมานั่งที่กระดานหกครั้งหนึ่งยังเคยตกลงมา
เธอรู้ไหมว่าทาง เอ็ม พี ดี กำลังตามล่าตัวเธออยู่นะ
แต่คุณกำลังตามหาพลูโตอยู่ใช่ไหม <laughs> มาสิ
เออเออเฮ้ย
อะไรเหรอ
อภิเทศฉันอยากจะ เออ
อ่ะนั่นไงเขาละ
อ๋อ นั่นมันเป็นแค่เด็กนะ
ว่าไงพลูโตดีใจที่ได้เจอกับเธอนะ
อย่าพิธีรีตองมากนักเลยนะ อย่าลืมสิว่าเรามันเป็นพี่น้องกันนะ
อ๋อ โทษทีจ้ะ แล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าเรียนเรื่องไงอะฮะ
ไม่ต้องหรอกฉันเชื่อมสมองเข้ากับหน่วยความจำหลักของศูนย์การศึกษาแล้ว
เชื่อมทำไม
อะ
ก็เอาไว้ป้องกันตัวเองอะสิรู้มะ
ขอบใจนะที่นายส่ง list มาให้นะพลูโต
อย่าเรียกชื่อนั่นเลยฟังดูทำแม่งทำแม่งสับกล
อ๋อได้จูเลียนมัว
คาดไม่ถึงเลยนะว่ารุ่นที่สามจะมีเด็กด้วย แถมเป็นผู้ชายสิ
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะแต่เจริญเติบโตไม่ได้ ฉันต้องอยู่ในร่างนี้ไปจนกว่าจะ ถูกทำลายไป
เธอแน่ใจอย่างนั้น
ก็ได้ยินมาว่าฉันเป็นแบบสุดท้ายของรุ่นที่สามและมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นเด็กผู้ชายแต่จะไม่แก่ตลกร้ายชะมัด
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
แล้วก็อธิบายให้ฟัง
เธอท่าทางจะรู้อะไรได้ช้าจริงๆนะ แต่ว่าช่างเหอะเธอก็ไม่จำเป็นต้องรู้อยู่แล้วนี่
นี่พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงถึงนายจะเป็นรุ่นที่สามไม่ว่าด้วยเหตุอะไรก็ตามนายก็เป็นพังอยู่ดีนะลองพูดอย่างเมื่อกี้อีกทีสิจะซัดแน่เลยเอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย อะอะ
ทำไมลิฟต์ถึงหยุดล่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย มันไม่ยอมหยุดอะทำไงอะ
เรากำลังร่วงแล้วเราต้องตายแน่ๆเลยอะใช่แล้ว
บอกเอาไว้แน่นๆนะ
เฮ้ยคุณคิดว่าจะรอดไหมเนี่ย
มีไอเดียอะไรหรือไงอ่ะ รอส
โอ้โอ้ สงสัยแขนขวาก็สะโพกจะหักซะแล้วโอ้เออ ไม่ไหวไล่ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ฮะนี่ไอ้วายร้ายเอ้ย โอ้ยบ้าจริงๆ นี่เร็วเข้าเราต้องหนีแล้ว
ไปก่อน ปล่อยฉันไว้ที่นี่อะ
ไม่นะไปด้วยกัน มาสิฉันพยุงคุณเองมา เพระเจ้าช่วย
ฮะโอ้
ดูเหมือนท่าทางต้องสู้ให้รู้ดีรู้ชั่วกันแล้ว
ช่วยเล็งเป้าที
ถ้า Armitage ตายแล้วก็ฉันหมดหวังแน่
เด่นเข้า
อืม
แล้วใครที่อยู่ที่ชิโนรา
เซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าล่ะเนี่ย
นี่ไอ้สารเร็ว นี่
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ฆ่าเธอคนเดียว อีกสองคนมันต้องตามเธอไปด้วยนะ
ไอ้ชาติชั่ว แกมันไม่ใช่คน
ปล่อยได้ดีนี่ เดี๋ยวฉันจะขยี้พวกแกให้จมธรณีไปเลยแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกมีคนร้อยฉันเอาไปฆ่าอีกตั้งเยอะ นี่ เฮ้ยนี่ เอ๊ะเดี๋ยวนี่มัน นี่อะไรกันเนี่ยอะไรกัน
ว่าไงเรเน่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
เดี๋ยว บ้าเลย เดี๋ยวกุญแจมานี่นะได้โปรดปล่อยปล่อยฉันไป
โทษของแกคือ ฝังอยู่ในท่อน้ำนั่นแหละดีแล้ว
ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ใช่คนฆ่า ไม่มีใครนึกว่าจะเป็นไอ้โรคจิตนี่อีก
เดี๋ยวหน่วยรักษาความปลอดภัยก็จะมาถึงแล้วนะก็จะช่วยดูคุณเอง
ไม่นะเธอไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว ตำรวจเขาไปตามจับเธอแล้วล่ะ อย่าเย็นชานักเลยอมิเทส
ฉันน่ะเป็นคนเย็นชา
อมิเทส
夜の非常口で見下ろすスクラップ工場脇で子猫が泣いてる。誇りの匂いの風に吹かれながら錆びたハートがきしむよ。
いつだろう、いい夢を見てた気がする。いつだろう、思い出せない。頭がもやもやで。髪が踊るように東へ跳ね上がる。そこに何があるというの。
なぜサードは殺されちゃったの？何のために作られたの？どうして子供が産めるの？朝倉はどこ？シノーラにいるダンクロードって誰なのよ。そうね、行くしかない。Armitage the Third Episode スリーハートコア。ダンクロード、イレースしてあげる。